รายละเอียดดีแล้วก็กล้าที่จะ ปล่อยบุคลิกให้ไปตามเพลงได้อย่างลงตัว แต่จุดอ่อนวันนี้ก็มีเรื่องของ เสียงดูเหมือนเบาลง และก็มีบาดแผลเรื่องความไม่สมบูรณ์ของเสียง ก็มีแค่นี้นะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคู่แข่งก็มาดีด้วย คู่แข่งก็เก็บรายละเอียดดีมี
พวงดวงจันทร์เนี่ยก็ รับประกันได้เลยว่าเอาอยู่นะครับอาจจะมีเสียงเสียตอน วลีแรกแต่พี่ไทยอยากให้หนูแก้ไอ้ท่อนวลีที่อีกหน่อยก็ลืมเชื่อเหอะอีกหน่อยก็ลืมเชื่อ อะไรอย่างเงี้ยครับตอนที่ร้องพี่ว่ามันส่วนมันกระเดิดไปนิดเดียวมีแค่นี้เองนอกนั้นดีหมดเลยครับขอบคุณครับ
ภาพรวมก็ร้องเพลงพุ่มพวงมาครบ ทั้งภาพทั้งเสียงคือเสียงเพราะเก็บรายละเอียดดีแล้วก็กล้าที่จะ ปล่อยบุคลิกให้ไปตามเพลงได้อย่างลงตัว แต่จุดอ่อนวันนี้ก็มีเรื่องของ เสียงดูเหมือนเบาลง และก็มีบาดแผลเรื่องความไม่สมบูรณ์ของเสียง ก็มีแค่นี้นะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคู่แข่งก็มาดีด้วย คู่แข่งก็เก็บรายละเอียดดีมีแผลน้อยและมันสูสีกันมาก จุดที่คิดว่าจะได้เปรียบก็ดูเหมือนว่าไม่ได้เปรียบ มันเลยกลายเป็นสูสีครับ
ไม่ก็มองว่าเป็นของน่าชม ต้องน้ำคมว่ามันหวานปานอ้อย ไปมา รักก็รักหน่อย เขาซอยก็ให้ไกล เขาเสียอะไรจะให้ไกล เขาซอย อีกหน่อยก็ลืมเธอ อีกหน่อยก็ลืมเธอ ซื้อแต่ของมา หาบุญไม้แม่ช่อดอกไม้ ก็ มี แรกมาแรกเงิน ขอร้องก็ให้สิแต่นานนานไปเพียงหน่อย ขอร้องก็บอกให้ อีกหน่อยก็ลืมเธอ อีกหน่อยก็ลืมเธอ แต่ของ ไปแม่ช่อดอกไม้ ก็มี แค่ เธอหน่อย ขอร้อง ทำไป หน่อย ขอร้อง อีกหน่อยก็ลืมเธอ อีกหน่อยก็ลืมเธอ
ต้นข้าวเลือกเป็นเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็ รับประกันได้เลยว่าเอาอยู่นะครับอาจจะมีเสียงเสีย